สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Battlefield ห้า นะครับ กับปืน นี่ฮะ ปืนยิงช้าง Boy at Rifle นั่นเอง ปืนนี้ยิงแรงมากนะครับผม แต่ ข้อจำกัดก็ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่เหมือนกัน ก็คือต้องหมอบยิงครับ ต้องตั้งขาซ้ายก่อน โดน <laughs> เนี่ยคือถ้าเราไม่ อ่าหมอบนะครับ มันจะเล็งได้แค่นี้ มันจะเล็งศูนย์ไม่ได้ F โดนยึดเลยฮะ หนึ่งคน เห็นหนึ่งคนนะ <laughs> นอนอะไรตรงนั้น ด้านข้างมากันละ เงาตรงนั้น ไงนี่ไง โอเค ไม่โดน อืม ปามีด <laughs> โอ้โห เป้ามันบานอะ โอเค คือระยะมันใกล้เกินอะ เออ มันต้องรักษาระยะหน่อยนะ F โดนยึด ยึดจุด F คืนครับ อยู่ในอาคาร นั่นไง โอ้โห <laughs> โอ้โห โอ้ my god เอาไม่โดนเลย อ๋อ โอเค เพื่อนเรายิงได้ แต่เมื่อกี้นี่ไม่โดนเลยนะ โดนไปหนึ่งนัดเอง อืม ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไร F โดน โอเคครับ ถอยก่อน ถอยก่อน อ่ะ โดนนะครับ โอเค นะ กำลังรักษากันอยู่เหรอ เรียบร้อยครับ แหมจะวิ่งเอามีดมาฟันเพื่อน ไอ้นี่ เจอปืนยิงช้างไปหน่อย สิบเอ็ดครับ อ้าว เรียบร้อย รถถังเขาพัง ก็ยังมีอีกคัน อ้าว โดนครับ เจ็ดสิบเก้า อีมีคนเข้ามาฮะ โอ้ nice bomb โอเค เชอร์แมน สิบเอ็ด อ่ะ เรียบร้อย พังไป ต่ำไป หัวแตก แรงมากอะ ไปไหนละ ไม่โดน โอเค เดี๋ยวเติมกระสุนก่อนครับ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรเนี่ย เมจิก มี รถกำลังมา ห้า หก เลย โอเค เจ็ด ห้า หก เจ็ด โอเค เจ็ด ตอดไป แปดละ และเล็กทีละน้อย เอ้า เยี่ยม โอเค เสียงเท้า โอเค วิ่ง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  run run boy run โอเค reload เดี๋ยวนะ รถถัง ouch out <laughs> นี่ผมเกิดด้านหลังเขาอีกแล้วนะ โอเค เรียบร้อยเป็นหนึ่งฮะ ไม่โดน มันโดนดิน reload reload อ๋อ มันพังแล้ว โอเค ไม่มีคนอยู่แล้วนะ ลงหมดแล้ว อ่าสกอร์จะแพ้แล้ว เชอร์แมน <laughs> อย่างเยอะ โอเคเข้าหัว โดนอีก อ่ะแต่สกอร์ยังไงก็แพ้อยู่ดีครับ เพลงจะ บันเทิงไปไหนเนี่ย ด้านหลัง เฮ้ย โอเคจบไป